สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ทีมงานข่าวชัดประเด็นจริงนะครับพาท่านผู้ชมมารู้จักนวัตกรรมใหม่อีกหนึ่งนวัตกรรมนะฮะในการกำจัดขยะนะต้องบอกว่าขยะเนี่ยเป็นปัญหาของหลายที่นะฮะไม่ว่าจะเป็นอบตเทศบาลนะฮะแม้ถึงอบจรวมไปถึงเป็นปัญหาหลักของประเทศครับเพราะว่าการกำจัดขยะเนี่ยมันยังสร้างมลพิษสร้าง พี เอ็ม สองจุดห้า ถ้าเกิดเป็นการฝังกลบ ในพื้นดินเองเนี่ยก็จะส่งผลกับในเรื่องของน้ำบาดาลด้วยแล้วก็ในเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมด้วยซึ่งเป็นปัญหาเป็นอย่างมากแต่วันนี้เองนะฮะทางบริษัท คาริน่าอพอลโลร่วมกับ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครเนี่ยเขาได้ผลิตนวัตกรรมใหม่นะฮะต้องบอกว่ามีการจดสิทธิบัตรด้วยเป็นนวัตกรรมใหม่เลยในการกำจัดขยะ ที่มีปัญหาทุกพื้นที่เนี่ย กำจัดแบบไร้มลพิษครับซึ่งเขาบอกว่าเป็นเตาเผาขยะไร้มลพิษต้องบอกว่าเป็นที่แรกของประเทศไทยก็ได้ได้โดยการวิจัย ของมหาลัยร่วมกับบริษัทดังกล่าวครับวันนี้ผมอยู่กับท่าน รองศาสตราจารย์ดรสุภาวุฒิเนตรโพแก้วนะครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดวงดวงฤทัย นิคมรัตน์สวัสดีครับ ซึ่งต้องขอบอกว่าทั้งสองท่านนี้เองเนี่ยเป็นตัวแทนของมหาวิทยาลัย
ครับ
นะฮะราชมงคลพระนคร
ครับ
ซึ่งก็ได้ร่วมวิจัยกับทางบริษัท
ครับ
ต้องขอต้องเท้าความก่อนอาจารย์ ในมุมที่จะมาวิจัยเรื่องนี้เกิดเนื่องจากอะไรครับอาจารย์
เอ่อจริงๆแล้วอย่างที่ท่านพิธีกรบอกก็คือปัญหาของเอ่อเรื่องของขยะ
อ่าฮะ
นะครับ เป็นปัญหาที่ทุกเอ่ออบต.ทุกเทศบาล แล้วก็รวมถึงชุมชนต่างๆเนี่ย
อืมครับ
เอ่อต้องกำจัดนะครับอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือปัจจุบันนี้เราก็มีแก่แต่กระบวนการฝังกลบ
อืม
นะครับ ถามว่าทำไมเราถึงต้องเข้าสู่กระบวนการเผา แล้วก็การเผาเนี่ยมันมีผลกระทบอะไร
อืม
สิ่งแรกเลยนะครับ จากการเผาเนี่ยทุกคนก็จะเกรงเรื่องของทางด้านมลพิษ
อืม
นะครับ ซึ่งก็เลยทำให้เรื่องของการเผาก็เลยไม่เป็นที่นิยมในอดีตนะครับ การเผาขยะก็อาจจะมีการแค่เผาพวกเศษไม้ เศษฟืนหรือเศษภาคการเกษตรเท่านั้น
อืม
นะครับ แต่ขยะเนี่ยยังไม่มีใครกล้าที่จะนำเข้าสู่กระบวนการเผาอย่างจริงจัง เพราะเนื่องจากว่าเรื่องของมลพิษ
อืม
นะครับ แล้วรวมถึงกระทั่งเรื่องของควัน
ครับ
นะครับ แล้วก็ของเสีย แล้วก็รวมถึงกากของเสียที่ได้จากการเผา
ครับ
ซึ่งไม่สามารถจะทำลายได้
อืม
อันนี้ก็คือเป็นประเด็นที่สำคัญ
ครับ
ที่ทำให้ทางบริษัทกับทางมหาวิทยาลัยเนี่ยได้คิดค้นแล้วก็พยายามที่จะบอกว่าเราจะหาวิธีการอย่างไรที่จะสามารถทำลายขยะนะครับ ไม่ว่าขยะประเภทใดก็แล้วแต่เนี่ยสามารถทำลายได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทำลายได้เปอร์เซ็นต์ก็คือพูดง่ายๆว่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์ โจทย์คือ ทำลายได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
เป็นขี้เถ้าเลย
อ่าฮะ
ครับ เป็นขี้เถ้าเลยครับ
อ่าฮะ
อันนี้ก็คือเป็น สิ่งที่เราตั้ง เรียกว่าตั้งการวิจัยไว้เลยว่าเราต้องการที่จะทำลายขยะทุกชนิดให้เป็นลักษณะของขี้เถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับอันนี้ก็คือ
ไม่ว่าจะเป็นขยะเปียกขยะแห้งขยะสารเคมีอันตรายขยะติดเชื้อ
ครับ ครับ ใช่ครับ
ทุกขยะเลย
ทุกขยะ
อ่ะ
จะต้องถูกทำลายโดย ร้อยเปอร์เซ็นต์
อือ
โดยเฉพาะขยะติดเชื้อในช่วงที่เรามีการแพร่ระบาดของ โควิด
ครับ
นะครับเราก็สามารถที่จะนำเตานี้ไปทำลายเชื้อได้เพราะว่าเนื่องจากอุณหภูมิที่เตาเนี่ยสามารถสร้างเนี่ยทำลายกับตัวเชื้อได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ครับแล้วเป็นที่มาในการวิจัยครับ
ครับอันนี้ก็เป็นที่มา
ศึกษาวิจัยมันยังไงบ้างครับใน
เริ่มต้นเราก็มีการลองผิดลองถูกก่อนนะครับในเริ่มในเริ่มแรกนะครับก็จะมีทีมคณะผู้ออกแบบนะครับที่มาหารือกับทางทีมของมหาวิทยาลัยและเราก็ปรับแก้ไขนะครับในด้านเทคนิคนะครับในเรื่องของเตาเนี่ยมาตลอดนะครับแล้วก็มีการพัฒนาทางด้านเทคนิคมาตลอดก็จนมาถึงวันนี้นะครับเราก็ประสบความสำเร็จนะครับในเรื่องของการที่เราสามารถได้เตาเผาขยะที่สามารถทำลายนะครับได้
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไม่มีมลพิษนะครับอันนี้ก็คือเป็นที่มาของการพัฒนาอย่างต่อเนื่องครับ
อาจารย์ต้องขอบอกก่อนว่าในการกำจัดขยะในการเผาเนี่ยปกติแล้วในการเผาอะไรก็แล้วแต่มันต้องใช้เชื้อเพลิง
ครับ
ว่าจะเป็นใช้น้ำมันใช้แก๊สใช้ถ่านอะไรก็แล้วแต่แล้วเตาเผาขยะของที่อาจารย์วิจัยมาเนี่ยใช้พลังงานอะไรนะครับ
ครับ ครับ ไม่มีพลังงานอะไรใช้เลยรวมถึงไฟฟ้าไม่มีการใช้น้ำมันในการช่วยในการเผา
มันเผาได้เองได้ไง
เผาได้ตัวมันเองครับโดยใช้อุณหภูมิภายในที่มันสะสมอยู่ภายในตัวเตาสามารถที่จะทำลายขยะชิ้นต่อไปได้โดยกระทั่งเป็นเป็นขี้เถ้าออกมาเลยฮะเป็นขี้เถ้าออกมาเลย
ก็คือใช้ขยะของมันเองอ่ะ
ใช่ครับตัวมันเอง
ใช้ขยะเผามันเอง
ตัวมันเอง
ไม่ต้องมีเชื้อเพลิงอย่างอื่นเลย
ใช่ครับ
แล้วมีส่วนประกอบไปทำให้มันสามารถเผาเองได้
ส่วนประกอบก็คงจะเป็นวัสดุที่มาจากขยะนี่แหละครับที่เป็นเชื้อเชื้อเพลิงหลักในการที่จะสร้างความร้อนจนกระทั่งถึงจุดเหมาะสมที่สามารถที่จะขบวนการเผาขยะก็เลยสามารถที่จะฟีดเข้าไปได้ตลอดนะครับ
ครับ อืม อ๋อแสดงว่ากระบวนการที่จะอุณหภูมิจะถึงก็ต้องมีกระบวนการที่จะเป็นจุดสตาร์ท
ใช่ครับช่วงจุดสตาร์ทก็จะมีการเพิ่มในเรื่องของออกซิเจนเข้าไป
ใช้อะไรสตาร์ทอาจารย์ ครับ
ในช่วงเริ่มต้นนะครับในการเซตตัว
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็เมื่ออุณหภูมิการเผาเนี่ยมันถึงจุดอิ่มตัวเนี่ยมันก็จะสามารถที่จะนำขยะชิ้นใหม่เนี่ยเข้าไปสู่การทำลายเผาได้นะครับอันนี้ก็เป็นกระบวนการเบื้องต้นนะครับ
อืม แต่ผมไม่เห็นสักครู่นี้มีการมีมอเตอร์มีด้วยอาจารย์
ครับมีการ feed ในเรื่องของ ตัว ออกซิเจน
ครับ
นะครับที่จะต้องเอาออกซิเจนภายนอกเข้าไปช่วยในกระบวนการเผาไหม้
อ๋อคือคือคือเชื้อเพลิงหลักอ่ะไม่ได้ใช้เชื้อเพลิงหลักก็คือเป็นตัวขยะของมันเองนั่นแหละเผาไหม้ตัวเองแต่มันก็จะมีกระบวนการการดูดออกซิเจนเข้าไปโดยใช้พัดลม
ภายใน ใช่ครับ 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 จริงๆแล้วเราจะเรียกว่าเป็นเตาเผาขยะที่ ไม่ค่อยมีการใช้เรื่องของพลังงานเท่าไหร่แต่อาจจะมีเรื่องของการใช้ในเรื่องของมอเตอร์ที่จะต้องใช้ไฟฟ้า
อืม อ่าฮะ อ่า
อันนี้อาจจะมีบ้างแต่ว่าก็ถือว่าน้อยครับเพราะว่ามันเป็นตัวมอเตอร์ที่มันไม่ตัวใหญ่มากนะครับ
ครับ คือเป็นมอเตอร์ในการใช้ดูดลมดูดออกซิออกซิเจนเข้าไปแค่นั้นเอง
ใช่ครับดูดลมเป็นใช่ครับใช่ครับ
อืม
เป็นการช่วยเผาไหม้เท่านั้นเอง
ครับ
นะครับในเริ่มต้น
ครับ
นะครับ
แล้วกระบวนการคิดค้นและวิจัยนะฮะเนี่ยเห็นผมเห็นป่องป่องนะเมื่อกี้ผมไปดูการสาธิตนะเมื่อสักครู่นี้อาจารย์เอาขยะเปียกๆอาจารย์เอาเครื่องไปเสียบไป
ครับ ครับ
test ดูขยะเปียกถึงอะไรนะ
ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่เปอร์เซ็นต์ของความชื้น
ใช่ครับ
ของความชื้น
ที่มาจากของขยะเปียกที่มาจากในครัวเรือนบ้านเรือน
อ่า แล้วก็โยนลงไปในเตา
ใช่ค่ะ
แล้วก็ ไม่ถึงห้านาทีสิบนาทีมันก็ไหม้ไปละ
ค่ะ
อ่ะ
จริงๆมันผสมกันหลายอย่างดีนะคะคือของถ้ามันมีปนกันทั้งมีขวดทั้งมีเป็นอาหารที่มาจากครัวเรือน
ครับ ครับ อืม
หลายอย่างมันจะช่วยทำให้มันเป็นลักษณะของการเผาไหม้ที่หลากหลายและช่วยกันผสมออกมาได้ผลิตภัณฑ์ออกมาซึ่งอาจจะดีกว่าปกติด้วยซ้ำค่ะเหมาะสำหรับบ้านเรา
อืม ครับ
เครื่องนี้ค่ะ
ครับอาจารย์ครับแล้วปล่องที่โผล่ออกมาก็คือลมอะไรฮะนะ
ลมลมลมนั้นก็คือลมร้อนที่มาจากการจากเปลวเพลิง
ผมเห็น ครับ
นะครับแต่จะเห็นได้ว่าจากปล่องเนี่ยเราก็เข้าใจว่าปล่องเนี่ยเป็นปล่องควันแต่จะเห็นได้ว่าจากกระบวนการเริ่มต้นจากการเผาไหม้ตั้งแต่เริ่มต้นจนกระทั่งถึงปัจจุบัน
อ่า อ่า
ไม่มีควันออกมาเลยเห็นไหมฮะอ่า
ไม่มีควันมีแค่ลม
มีแค่ลมร้อนออกมา
และอุณหภูมิเท่าไหร่ฮะ
ถ้าตัวเตาจนถึงตัวต้นต้นปล่อง
อ่า อ่า
อ่าเนี้ยจะอยู่ที่ประมาณ สี่ห้าร้อย แต่ว่าพอปลายสุดเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณสี่สิบองศาที่อาจารย์อ้อครับครับ
ครับ สี่สิบองศาอ่ะ ผมสังเกตนะเชือกฟางอ่ะมันเป็นถ้าโดนความร้อนมันจะหดนะ
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
แสดงว่ามันไม่หดมันยังปลิวสวัยได้
เราพิสูจน์ว่าความร้อนที่เป็นเปลวเพลิงไม่สูง
ไม่สูง
อ่าที่ปล่องที่มันออกมาสู่
ใช่ที่ปล่องเพราะว่าเราถูกเอ่อเขาเรียกว่าอะไรมีกระบวนการที่ลดอุณหภูมิ
ครับ
ภายใน
อ่า
ทำให้อุณหภูมิที่ออกมาเนี่ย
จากจาก
สู่ภายนอกมันน้อย
จากในเตาแปดเก้าร้อยองศาแล้วมาที่ปล่องสี่ห้าร้อยก็ลดลงมาเรื่อยจนเหลือแค่สี่สิบองศา
ใช่ครับ สี่สิบองศา
เพื่อออกสู่บรรยากาศภายนอก
ใช่ครับ
แล้วเป็นไงฮะอากาศภายนอกออกมามีมลพิษไหม
ไม่มีครับไม่มีเพราะเราได้มีการเรามีการตรวจสอบทางด้านมลพิษแล้วเดี๋ยวให้
มีผลวิจัยยังไงบ้างครับ
ค่ะเมื่อกี้เราก็เอาเครื่องมาวัดอะค่ะ
อาจารย์ ดวงฤทัยอธิบาย
ครับ
ปรากฏว่าเราดูแล้วปริมาณของโวลาไทล์ของก๊าซที่ออกมาเนี่ยไม่สูง แม้ว่าตรงนี้บริเวณนี้จะมีลมไม่ค่อยพัดแรงเหมือนนิ่งแต่ว่าบรรยากาศตรงนี้ถือว่าปกติ
ครับ ครับ
เมื่อวัดตรงที่อื่นกับตรงนี้ไม่แตกต่าง
อืม
แสดงว่าในบรรยากาศที่คนเราอาศัยอยู่ช่วงนี้ถือว่าโอเค
ครับ อืม
ไม่มีสารพิษออกมาเท่าที่เราสัมผัสได้
ครับ
ถามว่าการเผาปกติมันจะมีก๊าซพิษออกมาไหมในที่แม้กระทั่งเตาเผาปกติทั่วไปก็จะมีกลิ่นมีควันออกมา
ครับ ใช่ครับ
แต่ในกรณีนั้นคือระบบของเขาเป็นระบบที่มันแออัด
อืม
มันจะยิ่งสะสม
ครับ
เพราะฉะนั้นไม่ว่าเตาเผาที่ไหนก็ตามมันจะค่อยๆเจือจางในรูทของกลิ่นเหล่านี้ออกมาอยู่แล้วแต่ว่าในกรณีนี้ไม่ปกติหรือปกติเราสามารถวัดได้และเรารู้สึกว่ามันไม่มีปัญหา
อืม อืม
ค่ะ
แต่ผมมองเรารู้สึกเลยหลังจากเผาไปกลิ่นเหม็นหายด้วยนะ
ก็
แต่ก่อนแถวบริเวณนี้มีกลิ่นเหม็นอยู่พอเอาขยะที่ที่เปียกแล้วไปเผาแล้ว
ใช่ใช่ ใช่ อืม
กลิ่นเหม็นหายไปเลยครับอ่า
ค่ะ กลิ่นเหม็นจากขยะใช่ไหมคะ
กินจากขยะใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า
<laughs> กลิ่นจากขยะหายไปเลย
แล้วบ้านเราอะค่ะชอบทิ้งกันมั่วมากในลักษณะปนของทุกชนิด
อืมอืม ครับ
ถ้าเป็นต่างประเทศเขาจะแยกเป็นชนิดขวดชนิดของน้ำชนิดของแต่ละวันใช่ไหมคะ
อืม ครับ
แต่ของเราเมื่อมันปนกันเวลาเราเอามาเผาเนี่ยมันจะเป็นการกำจัดเรียบหมดเลยถ้าเครื่องของเราดีต้องสามารถกำจัดได้ครบหมดทุกอย่างแล้วกลิ่นไม่มีเนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จ
อืม ครับ
ค่ะ
อาจารย์ครับเมื่อสักครู่นี้ตอนที่ก่อนที่ผมจะสัมภาษณ์อาจารย์ผมเห็นขวดน้ำมันวางอยู่มีขวดน้ำมันอะไรยังไงบ้างคือได้กระบวนการจากเผาขยะนี้หรือเปล่า
อ๋อ
กระบวนการไพโรไลซิส
คือยังไงฮะอาจารย์อธิบาย
ไพโรลิซิสก็คือการที่กลั่นตัวของตัวเชื้อเพลิงที่เป็นพวกพลาสติก
ครับ
พวกโฟม
ครับ
นะครับสามารถที่จะเผาไหม้แล้วกลั่นตัวกลายเป็นน้ำมันที่เป็นไบโอดีเซลเนาะสามารถที่จะเอาไบโอดีเซลที่มีการกรองไอ้พวกสาร
อืม
particle ทั้งหลายเนี่ยให้มันใสขึ้นแล้วก็เอามาใช้กับพวกเครื่องยนต์นะครับทางภาคการเกษตรได้อันนี้ก็เป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นกระบวนการต่อยอดของการเผาขยะนะครับซึ่งเราสามารถกลั่นได้นะครับกลั่นน้ำมันได้จากขยะ
อืม ในจากเตาเผานี้นะ
จากเตาเผาขยะ
สามารถต่อยอด
ใช่ครับ
แต่ตอนนี้คือเอาทดลองการเผาให้ดูก่อน
อ่าทดลองเผาอยู่
อ่าทดลองมาเผาอยู่
ครับแล้วเดี๋ยวในเฟสต่อไปเนี่ยเราอาจจะมีกระบวนการอีกส่วนหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับการกลั่นน้ำมันจากการเผา
อืม
จากเตานี้
ครับ
นะครับ
อาจารย์ครับมีกระบวนการต่อยอดที่จะเอาความร้อนจากเตาเผาเนี่ยมาเป็นพลังงานไฟฟ้าเพื่อเจน
จริงๆสามารถทำได้
เอง อ่าฮะ
สามารถทำได้เราเรียกกันว่า gasifier
ครับ
นะครับถ้าความร้อนมันสูงพอเพียงพอก็สามารถที่จะเอาพลังงานความร้อนที่ได้เนี่ยมาช่วยในการต้ม
ครับ
turbine หรือต้มน้ำเพื่อเอากังหันเอาเอาไอน้ำเนี่ยนะครับมาทำการขับไปกังหันของ
ครับ
generator
อืม
ก็ผลิตกระแสไฟฟ้าได้
หมุนเวียนของมันเองเลยไม่ต้องพึ่งไฟข้างนอกเลย
หมุนเวียนของมันเอง ใช่ครับ
แต่ตอนนี้อาจารย์ว่าเผาทั้งวันเนี่ยใช้ไฟประมาณเท่าไหร่
อาอาจจะต้องเป็นการทดลองอีกครั้งหนึ่งแล้วเราเราค่อยวิเคราะห์กันอีกรอบหนึ่ง
ครับ แต่ก็คือใช้ไฟเยอะน้อยมากแค่แค่มอเตอร์
ใช้น้อยใช้น้อยใช้น้อย
แค่มอเตอร์เป่าลมเฉย
แต่จริงๆอะผมผมอยากจะให้เอาพลังงานจากการเผา
ๆจาก อ่า
มาผลิตไฟฟ้าแล้วมาป้อนให้ตัวมันก่อน
ใช่ครับ
น่าจะเป็นตัวตัวช่วยในการที่จะทำให้เรา
ที่ประหยัดพลังงาน
set zero ในเรื่องของการใช้พลังงานไฟฟ้าได้
ได้ด้วยใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
เดี๋ยวมีการต่อยอดในอนาคตแต่วันนี้เป็นการทดลองทดสอบ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วจะมีการนำไปใช้จริงยังไงบ้างเมื่อไหร่ยังไงครับอาจารย์
ตอนนี้ทางบริษัทกับมหาวิทยาลัยเราก็เอา ระบบเตาเผาขยะเคลื่อนที่เนี่ยนะครับไปสาธิตให้ตาม
ครับ
หน่วยงานที่ต้องการที่อยากจะให้เราไปสาธิต
ครับ
ซึ่งตอนนี้แต่ละหน่วยงานเนี่ยสามารถที่จะแจ้งความประสงค์มาให้กับทางบริษัทหรือทางมหาวิทยาลัยเนี่ยไปทำการสาธิตให้ดูได้ไม่
สาธิต
สาธิตในเรื่องของขยะเลย
อืม
ขยะนี้เราท้าให้เอาขยะของท่านเลยนะครับ
อ่าฮะ
เราเอาแต่เตาไปแล้วเดี๋ยวเราจะเผาให้ดู
อ่าฮะ
นะครับว่ามันสามารถที่จะลดมลพิษได้จริง
เผาให้ดู
นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราจะช่วยเหลือในเรื่องของหน่วยงานต่างๆนะครับ
ถ้าเกิดว่าหน่วยงานต่างๆอบจอบจ
ใช่ครับ
สนใจ
ครับ
ผลิตภัณฑ์ตรงนี้เพื่อจะไปกำจัดขยะในพื้นที่ของท่านเองก็สามารถติดต่อทาง
ใช่ครับ ใช่ครับ ติดต่อกับทางบริษัทหรือทางมหาวิทยาลัยได้และเดี๋ยวเราจะมีทีมนะครับไปช่วยในการสาธิตนะครับ
ครับ สาธิตรวมไปถึงไปวิจัยในพื้นที่
ไม่ไม่ได้เชิงวิจัยแต่เราอาจจะเอาผลการวิจัยที่เราทำตรงนี้แหละครับ
อ่า
ไปทำการ present แล้วก็ทำการทดสอบให้ดู
present
นะครับว่ามันเป็นจริง
เผื่อท่านสนใจเผื่อท่านสนใจที่จะนำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไป
นะครับใช่ครับ เพราะว่าบางทีเราอ่านแต่ผลการวิจัยอย่างเดียวอาจจะไม่เข้าใจแต่มันต้องทดลองให้ดู
อ่า ทดลองให้ดูเลย
นะครับพิสูจน์ให้เห็น
อย่างวันนี้เองไม่อยากทดลองให้ใครบ้างดูบ้างครับวันนี้
นะครับ วันนี้ก็จะมีทีมของทางนายกสมาคมทางด้านกระท่อมใช่ไหมฮะเมื่อกี้นี้รู้สึกว่าน่าจะมามาดู
ครับ ครับ
แล้วก็ทาง ทางทีมงานของอบตคลองสาม
ครับ
ก็มาดูนะครับก็ถือว่าเป็นหน่วยงานที่สนใจและเราตรงนี้เราอยู่ในพื้นที่ของอบตคลองสามด้วย
แล้วก็เมื่อสักครู่เห็นของกรมทรัพยากร
นะครับ มีทรัพยากรธรรมชาติธรรมชาติสิ่งแวดล้อมมาด้วยนะครับมามาดูเพื่อจะเอามาต่อยอดต่อไป
ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม อืมอืม อื
นะครับ
ม
โดยเฉพาะขยะที่ผมกำลังมองนะครับก็คือพวกขยะจากพวกอุทยาน
ครับ
นักท่องเที่ยวเนี่ยจะทิ้ง ค่อนข้างเยอะในปริมาณของการ ต้องทำลายในต่อวันเนี่ยก็เยอะอยู่พอสมควรนะครับโดยเฉพาะอุทยานต่างๆนะครับ
อืม ครับ อืม
ครับ
อาจารย์อยากให้ย้อนเล่าเส้นหนึ่งกระบวนการของที่มันออกมาแบบไร้มลพิษมันมีกระบวนการขั้นตอนอะไรเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่พอเปิดเผยได้
จริงๆกระบวนการก็อาจจะเปิดเผยได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยกระบวนการการทำลายเรื่องมลพิษเนี่ยเราก็จะมีอยู่หลายวิธีนะครับซึ่งหลายๆท่านก็อาจจะพอทราบทราบอยู่แต่ว่ากระบวนการแรกนะครับที่เราต้องคำนึงถึงก็คือเรื่องของควัน
อ่าฮะ ครับ ครับ
เพราะว่าควันเนี่ยจะเป็นปัญหาในเรื่องทางกายภาพ
อือฮึ
เพราะว่าคนเนี่ยนะครับไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ถ้าเห็นควันเนี่ยก็เริ่มกลัวละ
อือฮึ
ซึ่งซึ่งซึ่งไม่ไม่โอเคละ
ครับ
นะครับฉะนั้นถ้าเราจะเผาต่อไปมันก็คงจะไม่ได้
อือฮึ
ฉะนั้นเราก็ต้องทำลายเรื่องของควันก่อนนะครับกระบวนการทำลายควันเราก็จะมีกระบวนการที่เราเรียกว่า
อืม
waste scrubber ก็คือการที่เราจะฟีดเรื่องของ ความชื้นเข้าไปเพื่อจะให้ลดปริมาณการการอะไรครับเผาไหม้ใช่ไหมให้มันสามารถที่จะให้ควันเนี่ยมันกลายเป็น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 ไอขึ้นมานะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นกระบวนการหนึ่งที่เราจะเสริมเข้าไป
อืม อืม
นะครับซึ่งจริงๆแล้วเรามีเตาตัว test ที่จะกำลังจะใส่พวก waste scrubber ก็คือตัวนั้น
อืม
นะครับตัวนั้นนะครับที่เรากำลังจะใส่ชุด
ครับ
waste scrubber เข้าไปเพื่อจะลดควันนะครับเพราะเนื่องจากว่าตัวมันเพียวๆเนี่ยยังทำให้เกิดควันอยู่บ้างนะครับแต่อาจจะไม่สูงมากแต่ก็ยังสามารถที่จะมองเห็น
อืม อืม อืม
ซึ่งก็จะทำให้ชาวบ้านหรือคนที่อยู่รอบรอบๆที่เผาขยะเนี่ยรู้สึกกลัวนะครับเพราะว่าควันเนี่ยไม่มีใครไม่ค่อยใครกล้านะครับเรื่องของมลพิษนะครับ
อืม อืม
ควันบางคนจะคิดไม่รู้หรอกค่ะ อย่างเช่นบางที่มันคือไอน้ำ
ครับ
อืม
ถ้ามันชื้นมากมันจะมีควันเยอะ
ถูกต้องครับ
อืม
แล้วก็เผาไหม้ไม่สมบูรณ์ก็จะควันเยอะตาม
อืม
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 ปกติ แต่ถ้าเกิดสมมุติเรามีระบบที่จะไม่ให้มีควันออกมาได้เนี่ย อันนี้จะเป็นคีย์สำคัญที่คนยอมรับได้
อื
เพราะฉะนั้นอันดับแรกของทางทีมงานก็คือเราต้องไม่ให้เห็นควันก่อน
อันนี้คือไม่เห็นเลยนะ
ใช่ค่ะ แล้ว step
ทางกายภาพนี่สำคัญ
ครับ
สำคัญสุดอย่าว่าแต่เราเอาไปติดตั้งจริงเลย
อืม
แค่เราทดลองแล้วมีควันเนี่ยชาวบ้านเห็นก็ไม่ไม่โอเคแล้วไม่เอาละไม่โอเคละ
ไม่เอาไม่เอาละไม่โอเคละ แต่ตอนนี้ไม่มีควันเลย
ไม่มีไม่มี
ค่ะ
เราก็เลยถึงเรียกว่าเป็นเตาไร้มลพิษนะครับเตาไร้มลพิษครับ
ครับ อืมอืม อืมอืม
แล้วที่ท่านถามอย่างหนึ่งด้วยท่านวิทยากร ออกมาข้างนอกไม่ร้อนจัดไม่ทำให้โลกร้อนเพิ่มขึ้นในภาษาของสิ่งแวดล้อม
อ่า อืม
ถ้าทำให้ยิ่งโลกร้อนขึ้นจะไม่เป็นที่ยอมรับ แต่ตัวนี้ก็อุณหภูมิพอๆกับอากาศข้างนอก
อ่าฮะ
เพราะตอนนี้มันร้อนข้างนอกนี่บอกว่า
ข้างนอกเลย
สี่สิบห้าสิบ อาจจะเป็นอุณหภูมิของอากาศพระอาทิตย์เองด้วยแท้ๆเลยอะค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นการทำให้มันได้ถึง step นี้นั่นก็คือเราต้องมีการออกแบบของเครื่องออกแบบของระบบ ให้มันค่อยๆถ่ายเทความร้อนได้และในที่สุดออกมาเหมือนกับอากาศปกติ
อืม ใช่ครับ
ค่ะ
อืมอืม
และถ้ายิ่งออกมาถ้าอีกหน่อยในอนาคตมันเย็นกว่าปกติจะเป็นช่วยสร้างลมให้อากาศช่วยปัญหาของหลาย ๆ เรื่องของอากาศได้ด้วยค่ะ
อันนี้ก็เป็นเอาจริงถ้าเกิดว่าเผาแบบระบบปิดแบบนี้ผมมองว่าเป็นระบบปิดนะ ใช่ไหมครับเป็นระบบปิดนะฮะอาจารย์เนี่ยเป็นระบบปิด
ใช่ระบบปิด ครับ
ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอันนี้มันก็สามารถลด พี เอ็ม สองจุดห้า ได้เลย
แล้วอีกอันหนึ่งที่เราจะทำให้ระบบมลพิษมันหายไปก็คืออุณหภูมิ
ครับ
ภายในห้องเผาซึ่งจะต้องสูงพอที่จะไม่ไม่ทำให้เกิดเป็นควันขึ้นมาอัน
ครับ อืม
อันเนี้ย
นี้ก็จะเป็นการควบเขาเรียกว่า
ความลับ
เขาเรียกว่าอะไร heat control ที่เราสามารถ
ครับ
control ได้ในในห้องเผาไหม้นะครับ
อุณหภูมิที่ทำไว้คือเท่าไหร่ฮะอาจารย์
ตอนนี้เราเซตไว้อยู่ที่ประมาณมากกว่าแปดร้อยองศานะครับเฉพาะในห้องเตานะ
ครับ
ทีนี้ปัญหาก็คือ เราจะทำยังไงที่เราจะ heat control ได้ก็คือเราต้องออกแบบวัสดุ
อืม
อุปกรณ์ที่เป็นผนังเตาทั้งหมดด้วยเทคนิคบางประการซึ่งอาจจะต้องอุบไว้ก่อนนะครับอันนี้เป็นไม่เปิดเผยได้ครับ
อืม ไม่สามารถเปิดเผยเมื่อกี้ผมเอามือไปแตะนะ
ครับ
ค่ะ
ไม่ไม่ร้อนเลย
ไม่มีความร้อน
ข้างนอกร้อนไหมคะไม่
ไม่มีความร้อนเลย
ใช่
ร้อน
เอาพูดง่ายถ้าผมไปแตะไอ้ไอ้สังกะสีอะไรที่ตากแดดร้อนกว่าอีกอันนี้
ถูกต้อง
ค่ะ
ผมแตะ
ใช่
ไม่ไม่มีความร้อนเลย
ใช่
ใช่ไม่มีความร้อนเห็นไหมฮะอันนี้คือวัสดุฉนวนทนไฟที่เป็นพิเศษ
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
ที่เราผลิตขึ้นนะครับ
อุบไว้ก่อน
ใช่ครับ
เรือ
แต่ก็จะมีข้อจำกัดอยู่นิดนึงเพราะเนื่องจากว่าชุดนี้ที่เราเห็นเนี่ยเป็นชุดเขาเรียกว่า
ครับ
mobile
ครับ
mobile ก็คือหมายถึงเราจะเคลื่อนย้ายไปในการทดลองแต่ละที่
ครับ
ฉะนั้นในการ feed ขยะเนี่ยนะครับถ้าเป็นการติดตั้งจริงเนี่ย
อืม
การ feed ขยะจริงๆเราอาจจะไม่ได้ใช้คนละ
มันจะเป็นสายพานลำเลียง
เราจะเป็นสายพานลำเลียงนะครับ
ใช่
เข้าไปเลย
ใช่ครับอันนี้อาจจะเป็นการทดลองให้ดู
โดยการโยนให้เห็น
เบื้องต้น
ใช่ใช่
จะได้เห็นว่ากระบวนการทำงานมันเป็นอย่างไร
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่ามันมีไซส์ขนาดที่ติดตั้งไหมยกตัวอย่างอบตอบจที่เห็นอยู่การสาธิตเอ้ยสนใจฮะ
ครับ
อยากจะไปติดตั้งเนี้ยต้องติดต่อมีขนาดอะไรยังไงบ้าง
จริงๆจริงๆเรามีอยู่สามไซส์นะครับมีไซส์
ครับมีอะไรบ้างครับ
L ไซส์ M แล้วก็ น่าจะเป็นไซส์ใหญ่เลยนะครับก็คือเอ็กซ์แอลเลยนะครับ
ครับมีขนาดเท่าไหร่บ้างครับ ไซส์ L ครับ
ไซส์ L ก็จะเป็นไซส์นี้น่าจะไซส์ M นะครับทางทางบริษัท
ไซส์ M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  ขนาด
M นะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าติดตั้งจริงมันต้องไม่ใช่รถโรงพยาบาลแบบนี้มันต้องติดตั้งในสถานที่
จริงๆในส่วนของไซส์ L เอ็กซ์ แอล อ่ะ mobile ไม่ได้อยู่แล้ว
ครับ
นะครับ mobile ไม่ได้อยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าไซส์ M เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของการที่เราจะไปทดสอบให้ดูเฉยๆ
อ่าตัวนี้คือเป็นไซส์ M
ใช่ครับ
เป็น mobile ให้ดู
ใช่ครับแต่ถ้า เอ็กซ์ แอล มันก็จะเป็นขนาดเตาที่ใหญ่ขึ้นนะครับอ่า
อืมอืม
ครับ
โอเคครับนี่ก็คือเรื่องราวดีๆนะที่ทีมงานข่าวชัดประเด็นจริงนะได้นำมาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะฮะรวมไปถึงประชาชนหรือว่าหน่วยงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดส่วนตำบลนะฮะอบตเองนั้นที่เห็นว่านวัตกรรมนี้เป็นประโยชน์ต่อชุมชนของท่านเนี่ยท่านสามารถติดต่อนะฮะมหาวิทยาลัยนะฮะราชมงคลพระนครรวมไปถึงบริษัท
อ่า ใช่ครับ
คาริน่าอพอลโลจำกัดได้นะครับซึ่งก็เดี๋ยวจะให้ข้อมูลและเบอร์โทรไว้นะครับสำหรับคนที่สนใจได้ติดต่อมาได้ครับซึ่ง
คาริน่าพอลโล
เรื่องราวดีๆแบบนี้เดี๋ยวทีมงานข่าวชัดประเด็นจริงจะนำ รายละเอียดนะฮะเกี่ยวกับที่อาจารย์พูดเนี่ย
ครับ
ออกมาให้ดูทีหนึ่งนะฮะว่ากระบวนการในการทดสอบทดลองยังไงบ้างซึ่งก่อนหน้านี้ผมทราบว่าเขามีการไปทดลองทดสอบตามอบตตามเทศบาลหลายๆพื้นที่เลยโดยเฉพาะ
ครับ ครับ เดี๋ยวผมให้ข้อมูลเสริมนิดนึง
ภาคใต้ ฮะ
นะครับตอนนี้ทางบริษัทกับทางมหาวิทยาลัยก็ได้ยื่นในการที่จะขอเอ่อตัวจดสิทธิบัตร
ครับ
จดสิทธิบัตรซึ่งกระบวนการตอนนี้ใกล้เสร็จสิ้นแล้วแล้วก็มีการขอยื่นจดทะเบียนนวัตกรรมแห่งชาติด้วย
อืม ครับ
นะครับก็ถือว่ากระบวนการตอนนี้ใกล้เสร็จสิ้นแล้วใกล้เสร็จสิ้นแล้ว
ถ้าจดทะเบียนนวัตกรรมเรียบร้อยนี่ก็หน่วยงานราชการก็สามารถที่
เข้าได้เลยครับเพราะว่าถือว่าผูกกับทางสำนักงบประมาณ
อ๋อ
นะครับอ่าถือว่าเป็นสเปคของทางสำนักงบประมาณเลยนะครับ
อืม
ครับ
นี่ก็เป็นข่าวดีนะครับสำหรับประชาชนที่สนใจหรือว่าหน่วยงานราชการที่สนใจก็สามารถติดต่อความคืบหน้าได้นะฮะของมหาวิทยาลัยราชมงคลพระนครแล้วก็บริษัท
ครับ
อาคาริน่าอพอลโลจำกัดครับครับสำหรับวันนี้ทีมงานข่าวชัดประเด็นจริงขอตัวลาก่อนครับสวัสดีครับ
คาริน่า พอลโล
อย่าลืมกดติดตามคลิป ข่าวสาร ข่าวด่วน ข่าวดัง ทุกทิศทั่วไทย สาระความบันเทิงอื่น ๆ จากทีมงานข่าวชัดประเด็นจริง ได้ทาง Facebook YouTube TikTok Twitter และ Instagram และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวชัดประเด็นจริงได้แล้วค่ะ